สบายดีสบายดีพี่น้องโอ้โหก็สองแฉลีวหน้าสื้อหนึ่งแล้วกะดีมซาลาซิเป็นน้องพี่น้องเมื่อไงมารอตลาดรอตลาดแรกนะแดดแดดพี่น้องเราต้องกินอย่ตลาดแรงพี่น้องฮอดเด้อแดดแดดทอดทอดไปไปน้าพี่น้องรอตลาดแรกรอแดดแดดสองโมงเราไปจ้างนาดีนส่วนไงอนแล้วน้าสินามัวสินามมาชินามก่อนพี่น้อง อ่านอ่านเดี่วเได้หนังฝาเขามีเัากว่าตาเอาลิ้นจีด้กันแม่บอล่ลิ้นจีนะว่าอไปซื้อจักถือกี่บ่ล่ลินจี ซีน้ำก็ได้พี่น้องเลยยุ่งนะมันแดดท้อนแห้งจงเลอ่ะจากหนึ่งหาพันกีไวพี่นอ้องสาบทอือ อ ah, mm ่า hmm. พี่น้องเรียบด้อยในหองเดีอ่ะป่ะนี่ยจอดรอแลนช้อนน้าดิอันระด่ามาเนี้ ถ่ายกันค่ะกุกกะแกงถ่าย่ฟนๆกันมากดเงากดแล้วเธอยางรถเอากระโดดจซื้อเพชรแหละเออไปยางถ้าแหล่ะไปซื้อกุ่มด้ยพี่นนองอู้หักลิ้นใม่

คูงหกสิบห้าแบบหกสิบห้าอันก็มึกได้่ไหนคูงหกห้าแบบะคูงหกสิบห้าอืมแสดงก่ซื้อคูงอ่ะประมาณ่าฟารีป่าห้าจ่ายจนเสียวอ๋ออินาโร่หาชิปจะคึง เลือกคิดหาคุณเหลืออะไรเนาะเหลือกลุ่มต้องจับหัวมันจะไปจับหางจับจับห่าถาหัวมันแข็งแล้วมันสดก็เดียว เกือบเป๊ะเลยเกือบเป๊ะพี่น้องเกือบเป๊ะเดีาเคะรนะเดี๋ยวซีฟพี่น้องสดีมกับซื้อเลย รีบเอาเอาบหมึกว่าเอาหมึกเลยอ้าวจะนายไปเอาไปไปซื้อน to ้ำว้าให้มีไอ erm ้ปอกน้ำมีันปอกสั <S s ่งน้ำว้าเนี่ยพี่น้องเลือกได้ ตลาด <state> แรกน้อพี่น้องก้องปลาก้องยังกับลายพี่น้องทานทะเลอ้าวตะเดียมกับกุ้งด้วยกันน้อพี่น้อง าบ่แจวน่ะมี่ซื้อเมื่อไหร่แจวมันกินมาว่าซื้อว่าใส่ตู้เย็นไว้ตังไว้ซื้อก่อนหน้าไปเลยเลยไปแซบลบไปไปพี่น้องเราออกซื้อน้ำหวานซื่อละวานให้มีเยป้ะ หอยหอยนางเงอได้พี่น้องดีบปไปเยสิบไม่แน่ฮะ,ะเอาเพื่อนเอไอชินวะนีะ่ะโบงกระจาหยดเป็นสูตรมะเถือรอไอพี่น้องอ่ะอยากกินร้ายได้พีน้อ กินแหงป่าพี่น้อง้ำไมเออเอาพิกแนะเอาพีกหายไปไนกลัวมากินเป็ดเดเดีเยวอะไเงี้ยหน่ะพกหาพันต้องไดก็เอานี่ย <c oughs> พี่น้องได้มกจะหยัด <c oughs> <c oughs>

เขียบพี่เนาะเขียบลิ้นจีมเนาะมีเบิร์ดเฮ็ดเป็นแนวดอกใหญ่แต่ว่าดอบง่ายๆดิเฮ็ดแหกพูดไปทั้งหนาผูกหานตัวทั้งหนาผูกเดียมนาะพี่เนาะเฮ็ดไข่หัวป่าหัว ีเบิร์ดพี่นอ้องเอาซองหน่อยดิเอเอาตอเาตหัวน้ำด้ทองหนึ่งเดี๋ยวตะหัวนี่ตาหัวเป็นอันนี้อันตมันมีอันนี้อพี่น้องเสือาหวานใหม,ม่พี่้วก,ก็ตาหัวใหม,ม่เป็นกลัวมากินตาหัว อะไรแบบเงินกันนะฮนะน่ะบ่วพ่อว่ะที่ว่าอะารกันอันนี้อัลน,นี้เดียมตุหวานพี่นอ้องมีอัวก่อนนะมีแหนมมีอัวอะไรชื่อนักเลยดิ ซาดีมเอาไว้พี่น้องาดีมเอา,ะะเอาะตะหูไปอ่ะมืออลไวพี่น้องไมเจทานได้พี่น้องดำทุเจทาน,น,อทานเอ๊ะก็หาเล เื่อใด่ะน้องี่น้องลอยปลาน้อพี่น้องปลาแต่งเดียวะลจะแต่งแต่ง หาผ่นมาได้เหรออ้านึงต้องแตงกัเดียวเิ็มแตงอัเดียวมาผีซื้อซอยออถูกนะห้าหนามฉน้าหน้าเหี้ยเป็นเหี้ยเลยพี่น้องดิค่าเต็มแตง อ้ห้างัอพี่น้องเราไปห้ารอรอถ้านคนกันนะไารอกพี่น้องมาเนี่ยสิ่งเครื่องกับเวลาเป็นไหนดิพี่น้องแตงหน่อยพี่กัมมี้มากมายคล้ายเสียาทั้งไหนกัมี่แล้วพี่น้องถ้้รอแต่สื่อจริงแทเน้ะ นี่ใครไปซื้อกาเปียกซืกรเปียกวะนี่กเปียงกเปียกขาวะแบบบนแปงน้ สื่อสองเลยบหมกปลานี่ไีน,นสั ไปนอนยืมมานงตรงนังเลยเราเมื่อแลนซิงเลนเหรอซ่งเลนซ่งเลนผิดแดงสองพัน ฮะเอาไงบันดาเนี่ยน่ากันได้พี่น้องดูฮะผีมันนองต้องน้ำด้วยทางนี้กันไป้าเอาหนกหนังว่านเฉลีหนาังว่านกันอู้ทำปเอาเอานี่ คุณขั้นแดงคุณอย่าลงรถมองมื่าได้พี่น้องบังตรงค่ะพี่มันงงตุงนา่งเลยพี่น้องไปพี่น้องตอนนี้นะสดีมนะลืมเสื่อเทียมเจียวเนาะเป็นเขาไปซื้อเทียมเจียวจะได้ยืนค่ะเดี๋ยวพี่น้องเลยขนาดประมาณตอนนี้ก็ประมาณสามเมอย่างเลยพี่น้องก็ยยังแดดอยู่แดดให้แห้งห่อนๆถ้าก็แล้วหน้าน สองมือแล้วพ so ี่น้องยังจะไปซอยจุ่มในไงแกเอาอยู่สก้อนมือทังลดําอยู่เ้พี่น้องยังจะไปซอยสก่อนสก้อนหนาโโค้นบนต๊ะนะโต๊ะกับข่อจีบหงอนน้องๆแบบป็นซุ่มๆแต่ก็มีน้ำดำนะพี่น้องส่วนนี้นะข้นปลาส่วนนี้เาัวเครืมีน้ำหวานแล้วก็กุ้งนะพี่น้องเขาสดิมโดนึงเขาแะแล็จโหนึงตากาศแสแลเสื่อน นางเาค็ยยมหอยพันยาเป็นความแนมักแตงส่วนอันมักพีชุ่มนี่นะ้ำข้าวสาดีแน้วกับข้าวเปี๊ยะคนซื้อมาอสิตรงนี่ตอนนี้ถาสาดีมเขาไปซื้อซื้อผักเทียมเจียวเนาะเพี่ลืมพี่ยาเขาไปซื้อแคนะ่ไหนเฉลยถ่าดอีเนาะึ้นน้ำก็พี่น้องเ เป็นหอมด้วยพี่นอ้อ <c> ง <oughs> มีแห้งเลยพี่นอ้องพี่นอ้องยืนถ่ายกินยืนถ่ายได้เคนเดะเดี่ยวมากับพี่นอ้องสดุดที่มากมามาพี่นอ้องพี่น้อง ต้องเาก,กินเมริกาว่ามียานงนเนอาไปพอกันไม่คิดหนาอย่าลืมก็ไหนก็แซก็ยิ่ตามสแลเดอร์บ๊ายบายสบายดี